สวัสดีครับ กระผมชื่อเด็กชายณดิศ พูลกลับ ยุวทูตกรุงเทพมหานครรุ่นที่ สามสิบเอ็ด จากโรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีพิจิตร สำนักงานเขตบางบอน กรุงเทพมหานคร รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีพิจิตร ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง และมีขนาดใหญ่พิเศษของกรุงเทพมหานครครับ โรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีพิจิตร ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยนางเจริญจูทวิภาค ได้บริจาคที่ดินให้กับกรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างเป็นสถานศึกษา โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีพิจิตร ตามชื่อบิดาของท่าน อีกทั้งยังจัดตั้งมูลนิธิเจริญจูทวิภาค ด้วยเงินทุน สองแสน บาท เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารของท่านดอกเตอร์อติพรนินขำ และรองทั้งสี่ฝ่ายครับ โรงเรียนของเราต้องการเห็นภาพความสำเร็จในอนาคต จึงจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผลิตผู้เรียนที่มีคุณภาพต่อสังคม ยึดมั่นในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้นักเรียนมีมารยาทงามตามแบบไทย เรียนรู้ได้ทุกสภาวการณ์ มีทักษะมาตรฐานสากล และมีคุณธรรมนำความรู้ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่ได้รับการยอมรับ จึงมีคณะบุคคลจากภายในและภายนอกประเทศ เข้ามาเยี่ยมชมศึกษาดูงานอยู่เป็นประจำ เช่น โรงเรียนของเราเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของยุวทูตจากประเทศญี่ปุ่น และประเทศอื่นๆอีกมากมายครับ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่สวยสะอาดบรรยากาศวิชาการ มีแหล่งการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน มีองค์หลวงพ่อบ้านแหลม อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และรูปปั้นคุณยายเจริญจูทวิภาค ให้ทุกคนได้เคารพสักการะขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งโรงเรียนของเรายังมีซอฟต์พาวเวอร์แห่งใหม่ คือพระยามนคาเฟ่ มีชากาแฟที่รสชาติดี ขนมเค้กอร่อยๆ จากฝีมือพี่ๆมัธยมครับ กระผมในฐานะยุวทูตกรุงเทพมหานครรุ่นที่ สามสิบเอ็ด จากโรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีวิจิตร ขอเชิญชวนทุกท่านที่มีโอกาสได้ผ่านมา ได้เข้ามาเยี่ยมชมโรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีพิจิตรครับ ขอบพระคุณครับ